โอ้โหฉากหมายถึงว่า Act 3เหรอ ไททันเพิ่งโดน nerf มาสุดเลยเพราะพี่เอกนี่เอง ใช่หรอ โดน nerf แล้วเหรอ ขอบคุณคุณพิพัฒน์ครับผมเพิ่งทำงานได้2 วันหลังจากเรียนจบเหนื่อยมากเลยครับเป็นกำลังใจนะครับผม happy happy นะครับ โอเคนะฮะ ขอบคุณเรอีนะครับนกแก้วที่บ้านป่วยหนักตอนนี้กำลังรักษานะครับเป็นกำลังใจให้น้องนะน้องชื่ออะไรไปนกแก้วน้องนกแก้วหายไวๆนะครับ <coughs> ดูแลดูแลกันไปนะ Act 3เป็น ultimatum ยากกว่า Sanctum อีก กระโดดอย่างเดียวเลยกูทีนี้ ใจเย็นพี่ เฮ้ยมันก็โดดเหมือนกันไอหมอนี่มันเล่นเป็น ตื่นปะ
พี่รักแล้วจะส่งมากี่ชิ้นวะ
ไม่รู้อ่ะ
ชิ้นเดียว
น่าจะชิ้นเดียว
ก็ผมเห็นถุงเดียว
อือฮึ
เห็นบอกว่าเอาสายรัดไปด้วยผมนึกว่าเออน่า
คุณรบกวนดึงอันนี้ออกให้หน่อย
ซื้อ
ใช่ใช่ น่าจะเดี๋ยวขอบคุณค่ะ แล้วก็
ใส่กินเสร็จแล้วอ่ะ
อย่าง
แรม น้อง
เอ้าเมื่อกี้มันปิดสีแล้วไม่เหรอ
น่ามันจอฟ้าไตไป
ฮะ
จอฟ้า
เอาจอฟ้าเลย
แล้วเปิดมาอีกทีก็แรมเรา
เอ็มพีไปไหนแล้วใครใส่ทิ้งงี้
ขึ้น โน
มันโดดอ่ะ
ทำไมใส่ทิ้งเงี้ย
มันไม่ติดอ่ะพี่ มันไม่อยู่อะ
อยู่
หนูก็กดแรงๆหน่อย
ไม่ใช่น้องใส่อย่างนี้เลยเนี่ยน้องใส่คว่ำอยู่อย่างนี้เลยเนี่ยอย่างเงี้ย
<laughs> ใส่ยากอันนั้น
อย่างนี้ น้องอยู่เนาะ ใส่แล้วกดไว้
อ๋อมันคว่ำอีกด้านหนึ่ง
ใช่อีกทางนึง
อันนี้ก็ใส่ผิด
ใช่น้องใส่ผิดทาง
ฝึกไว้ฝึกไว้
น้องใส่ทิ้งกับผิดทาง
มันคว่ำอีกด้าน
นี่ต้องอย่างนี้
น้องซีนอย่าลืมดูให้พี่ด้วยนะ
ครับ
มันกดอะไรเพิ่มได้ไหมอ่ะวิวอัปเดตมีไหมเออมีอ่ะ ถ้ามันไม่ขึ้นปิดหน้านั้นใหม่แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่